ทำไร่ทำสวนกันตามประสาธรรมชาติให้มาพวกเราต้องรักษา ช่วยกัน
และการเกษตรทุกครั้งทุกอย่างนะวันนี้นะมันไม่เหมือนกับ โบราณโบราณนั้นโบราณโบราณปลูกเพื่อกินเพื่อขายกันอย่างทุกวันนี้ ทำการเกษตรเป็นจุดขายแต่กูไม่ได้ขายมันกูขายที่พักอาหารขาย อาหารตายพวกมึง ใช่ไหม ขายอาหารที่พักแต่กูทำการเกษตรเช่นมีดอกไม้บ้างปลูกต้นไม้ผักสวนครัวต่างๆเป็นทำเป็นโฮมสเตย์ เห็นไหมไอ้นั้นมันได้เยอะกว่าอีกไม่เหนื่อยด้วย มันไม่ใช่ว่าเกษตรต้องปลูกเราไปขายปลูกเพื่อกินอย่างเดียวมันไปทำอย่างอื่นได้หมดเยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าเราคิดเป็น ทุกวันนี้แหมร้านกาแฟเราไปดูโหแม่ง ถ่ายรูปมาสวยเหลือเกินกูไปโหที่แม่ง2 งานเอง บุกป่าฝ่าดงมาตั้ง5 กิโล10 กิโลอยู่ในป่า เห็นไหมเอาภาพนั้นเราก็ไปไหนไปก็เอาสักกาแฟสักแก้วไว้ เอาแบบเนี้ย
ในการคาดหวังในโครงการ เกษตรเข้มข้นมันจะเป็นการ เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนมาก ถ้าอาตมาสามารถที่จะทำให้วัดของอาตมาเนี่ย เป็นศูนย์กลางของ การเกษตรได้ ก็จะสามารถดึงเอา คนในชุมชนเนี่ยมาเป็นแรงงาน แล้วพวกเขาสามารถมีรายได้จากพื้นที่ การเกษตรพวกนี้มัน มีความยั่งยืนของตัวมันเองอยู่แล้ว มูลค่าที่เราเคยพบเห็นกันเนี่ย มันก็ได้ประจักษ์แล้วนะว่าราคามันเท่าไหร่อีท่าไหน เมื่อชุมชนเข้มแข็งขึ้นเราก็คิดว่า <coughs> ชาวบ้านก็จะเริ่มศรัทธา ดึงศรัทธากลับคืนมาสู่ศาสนาจักรนั่นแหละจ้ะก็ต้องการความคาดหวังก็ประมาณอย่างนั้นแหละ
โอ้ดีครับดีดีได้เกิดแง่คิดหลายอย่าง อาจารย์เปียกเราได้ให้แง่คิดว่า การเกษตรเนี่ยมันรวมหลายศาสตร์ อีกสิ่งหนึ่งที่เราสิขาดบ่ได้ในการที่จะปลูกพืชและให้มีอยู่มีกินก็คือ การที่การเกษตรคือต้องสร้างแหล่งอาหารบนที่เจ้าของ บ่แม่นออกไปแสวงหาเงินแล้วเอามาซื้อกินบ่แม่น สร้างเกษตรให้มันมีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ต้องรู้หลายศาสตร์ออกมาใช้อย่างเช่นว่า อย่างพริกไทยเนี่ยเขาปลูกเนี่ยเขาต้องรู้หลักวิทยาศาสตร์ว่ามันกินอีหยังมันต้องอยู่ในที่แบบใด อันที่สองก็คือศิลปศาสตร์ก็คือ เขาเอาไปดัดแปลงไปยังเฮ็ดเป็นไม้สวยงามได้ อันที่สามแพทยศาสตร์ก็คือ มันเกิดโรคเกิดภัยเขาสิรักษามันจังใดอะนะ มาในอันที่สามคือเวลาปลูกมาแล้วสิขายไสอันนี้ก็ต้องรู้หลัก ไอ้การจัดการรู้จักหลักเศรษฐศาสตร์ว่าเขาสิปลูกหยังมันสิได้ราคา อันที่สองก็คือสิขายไสก็ต้องรู้หลักการตลาดอีก ครับนี่คือการเกษตรนี่ต้องหลายๆศาสตร์เลย แฮงรู้หลายแฮงได้เปรียบ ว่านาเกษตรเขาฉกรรจ์เฮานี่ ดีครับดีมากๆพี่น้องบ่คิดว่าไอ้เศษ ใบไม้ใบหญ้าที่เราเคยเผาทิ้งมันสิเป็นมูลค่ามันที่สร้าง ไอ้ทรัพย์สินในดินขึ้นได้นะครับ ดีมากครับดีมากที่ช่วยลดต้นทุนได้ อย่างมากมายเลย
ก็เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ได้มาดู พืชผักสวนครัวที่สามารถตกแต่งเป็นสวนหย่อม ทำให้เกิดความสวยงามในพื้นที่บ้านของเรานะครับ แล้วก็ได้มาเห็นว่าการที่มีเนื้อที่น้อยๆนะครับ บางคนจะมีเนื้อที่น้อยๆไร่สองไร่ มันก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้นะครับทำเป็นแบบ สวนผสมผสมผสานนะครับ แล้วก็ได้มาเห็นว่า ต้นไม้ของเรานะครับ นอกจากปลูกขึ้นมาแล้ว ไม่จำเป็นแค่ว่าต้องขายไม้ นะครับ ก็ยังสามารถที่จะ นำเมล็ดพันธุ์มาเพาะพันธุ์เป็นกล้าไม้สามารถต่อยอด ทำให้เกิด อาชีพและรายได้ขึ้นมา อย่างมากมายนะครับ ต้นไม้หนึ่งต้นมี เม็ดพันธุ์มีเมล็ด นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในที่นี้ก็ ภาคภูมิใจที่ได้มาเยี่ยมชมได้มาศึกษานะครับ สไตล์การสอนนะครับ เหมือนอาจารย์ท่านให้ความรู้ตลอดครับ ถึงจะนั่งจะเดินจะอยู่ที่ไหนก็ช่างนะครับ ถ้าเราเกิดคำถามอะไรท่านก็ยังมีคำตอบให้เราเสมอ มันเหมือนกับว่าท่านไม่ได้สอนแต่ท่านยัดเยียดความรู้ให้ตลอดเวลา นะครับ ก็ถือว่าดีครับ สไตล์การสอนอาจารย์ก็ฟังเข้าใจง่าย นะครับ ฟังแล้วเข้าใจง่ายดีครับ
ก็รู้สึกว่าจะเอากลับไปทำที่บ้านค่ะ ว่าที่บ้านมีที่อยู่แต่ไม่เคยใช้ประโยชน์เลยมาเห็นมันทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ทำเพื่อใช้ในครัวเรือนพึ่งพาตัวเองได้จริง ๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองดูค่ะ
คิดว่าจะกลับไปทำจริงเลยไหมครับ
คงกลับไปก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ยังติดงานอยู่ มันหาไว้เป็นไอเดียเป็นประสบการณ์ เป็นแรงบันดาลใจค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มสักนิดนึงก็ยังดีค่ะ
ประทับใจมากครับ ชอบมากเลยครับ อยากมีเหมือนของอาจารย์ครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็ขอนไม้ที่บ้านนะฮะที่มีค่าขึ้นมาเลยครับผมก็อยากจะเอามาอยากจะกลับไปตอนนี้เลยไปทำเลยฮะ ก็ สวยสวยดีฮะเป็นไม่ต้องปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ เราแบบนี้เราปลูกเราก็ได้กินด้วยได้ สามารถขายได้เลยนะฮะ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลย
ผมคิดว่าพี่น้องเนี่ยการเฮ็ดการเกษตรเนี่ย ความรู้นี่สำคัญมากครับ เหมือน ต้องมาหาอาจารย์ดีครับคนเฮาสินั่นได้เฮาต้องมารู้หลักการเพิ่นเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดมาเป็น40-50 ปีเฮาก็บ่ดีขึ้นนะลองเปลี่ยนครูเบิ่งนะครับลองมาเอาอาจารย์ลองมาเอาหลายๆคนที่เพิ่นเก่งๆเนี่ยเอาหลักเพิ่นไปปรับใช้บ่ต้องไปใช้หลายดอกเฮามาเรียนเอาไปปรับใช้แค่10-20%เนี่ยเฮาก็รอดแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นสิมีเทคนิคมีหลักการดีๆเพราะเพิ่น ทดลองเป็นตัวอย่างให้เฮาเบิ่งแล้ว ครับเฮาเป็นการเรียนรัด จากประสบการณ์ของเพิ่นเฮาบ่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูก ครับผมดีมากๆครับผมมาเลยครับถ้าว่างนี่มาไอ้จับกลุ่มกันมาโทรนัดเพิ่นก่อนเพิ่นว่างช่วงใดจัดอบรมคอร์สใดหรือสิแวะมาก่อนก็ได้มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งลาดเลาก่อนแล้วก็ทางผ่านน่ะก็แวะมาเบิ่งมีเจ้าหน้าที่มี ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่เพิ่นเวียนกันมาแล้วก็เฮามาสอบถามก่อนแล้วเฮาค่อยกลับไปแล้วก็ค่อยไปจัดตารางเวลามาอบรมเอา ครับผม
อันนี้ถ่านนะครับถ่านผมก็เผาใช้เอง มีความมั่นคงด้านพลังงาน มีไม้ในป่าเยอะแยะจะเผาถ่านมาปลูกต้นไม้ผมจึงไม่กลัวว่าผมไม่มีไม้เผาถ่านไม่ต้องวิ่งไปหาไม้ที่อื่น ว่างก็มาเผาถ่าน เก็บเอาไปส่งขอนไม้เอาถ่านไว้ใช้ในร้านอาหาร ไม้เล็กไม้ใหญ่มันก็เป็นถ่านหมด ไม้ไผ่ก็ยังเป็นถ่านนะ
คนรักป่า